สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมครม.แล้วก็มีการอนุมัติหลายๆโครงการนะครับอาทิเช่นนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็ได้รับอย่างต่อเนื่องนะสามเดือนเดือนละห้าร้อยบาทนะครับในช่วงของเฟสสองมกราหกสี่ถูกไหมมกรากุมภามีนาหกสี่ได้รับกันอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงในเรื่องของโครงการคนละครึ่งซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความนิยมนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเอกของโครงการรัฐบาลนะครับชุดนี้เลยนะฮะถือว่าเป็นการที่ทำให้ประชาชนได้รับนะครับการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับขออนุญาตมาอัปเดตรายคำถามที่สอบถามไปนะครับในช่องของเราก็ได้แบ่งปันไปแล้วเนาะว่าครม.มีการอนุมัติซึ่งก็จะมีสองกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แล้วประมาณสิบล้านสิทธิ์นะฮะในเฟสที่หนึ่งจะต้องทำอย่างไรถึงจะไปเฟสที่สองได้นะครับผมแล้วก็จะได้รับเงินนะครับช่วงมกราเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนี่คือกลุ่มที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่สองซึ่งยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยนะครับอันนี้ท่านสามารถลงได้ในวันที่สิบหกผ่าน ดับเบิลยู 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 นะครับคนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งวิธีการนะครับก็จะมีการแบ่งปันให้ท่านอย่างละเอียดในช่องเราท่านสามารถหาดูได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ก่อนที่จะถึงวันจริงวันที่สิบหกครับเวลาหกโมงเช้าเป็นต้นไปก็ขอให้โชคดีครับผมในกลุ่มที่สองนี้จะมีคำถามอีกนะฮะว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับยังมีสิทธิ์ใช้หรือมีสิทธิ์การลงนะครับในส่วนของคนละครึ่งได้หรือไม่นะบางท่านก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันมันยังไงต่อนะครับวันนี้ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆตอบนะจากข้อมูลจากคลังเนาะบอกว่าคลังตอบแล้วคนโดนตัดสิทธิ์คนละครึ่งรอบแรกสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองได้ไหมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับกระทรวงการคลังมาตอบคำถามครับหากโดนตัดสิทธิ์คนละครึ่งในรอบแรกสามารถลงทะเบียนในเฟสสองได้หรือไม่โดยจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสามเริ่มเวลานะครับหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับประสบความสำเร็จไปอย่างงดงามครับโครงการคนละครึ่งที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจครับระดับฐานรากให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องครับโดยทางคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติในโครงการคนละครึ่งเฟสสองแล้วและจะเริ่มลงทะเบียนอย่างที่แจ้งไปนะสิบหกธันวาคมครับเริ่มเวลาหกโมงเช้าคำถามที่สมาชิกหลายท่านรวมไปถึงท่านอื่นๆนะที่ได้สอบถามกันมาเยอะเหมือนกันก็คือว่าหากโดนตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งรอบแรกเฟสที่หนึ่งสามารถที่จะลงทะเบียนในเฟสที่สองได้หรือไม่นั่นคือสิ่งที่หลายท่านกังวลเนื่องจากก็มีหลายท่านเข้าใจว่าเวลาเราได้สิทธิ์ไปแล้วนะครับเงื่อนไขตัวหนึ่งก็คือจะต้องไปทำการใช้ภายในสิบสี่วัน หลังจากที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส มานะฮะแต่ว่าเนื่องจากอาจจะไม่เข้าใจในความหมายมันก็เลยทำให้พลาดและการเตรียมแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ทันมันก็เลยใช้สิทธิ์ไม่ได้ตามกำหนดหรือใช้ช้ากว่า สิบสี่ วันเลยถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับล่าสุดวันนี้ครับวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ เฟซบุ๊ก สถานีกระทรวงการคลังแล้วกันได้ยืนยันแล้วว่าผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งรอบแรกสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองได้นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่อัปเดตและอยากให้ทุกท่านมั่นใจในสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะทำให้เราได้เป็นบทเรียนและได้เรียนรู้นะครับสำหรับกลุ่มคนนี้นะซึ่งมีจำนวนมากเหมือนกันที่พลาดในการใช้นะครับเฟสที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการรอบที่หนึ่งรอบที่สองแล้วแต่ที่เราไม่สามารถใช้ได้ตามกำหนดระยะเวลาเลยถูกตัดสิทธิ์ไปเพราะฉะนั้นครับผมสถานีข่าวกระทรวงการคลังได้แจ้งและแบ่งปันล่าสุดสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองได้นะสำหรับคนที่ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้สิทธิ์ในโครงการนะในเงื่อนไขคือ สิบสี่ วัน โดยครั้งนี้ครับจะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันเลยนะครับไม่ว่าจะท่านเคยถูกตัดสิทธิ์มาหรือกลุ่มใหม่ที่ไม่เคยลงมาก่อนหรือไม่ได้สิทธิ์ก่อนเนี่ยวันที่ สิบหก วันเดียวกันครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับซึ่งมีโควต้าให้ ห้า ล้านคนวงเงินต่อสิทธิ์ก็คือ สามพันห้าร้อย บาทสามารถใช้ซื้อสินค้าทั่วไปนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายเงินครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งรัฐจะออกให้แต่ละวันเนี่ยจำกัดวงเงินนะครับผมที่รัฐออกให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้าพูดง่ายๆและเข้าใจกันก็คือเงินรัฐช่วยวันนั้นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสูงสุดนะครับและถ้าอยากให้คุ้มค่าเราก็จะซื้อเงินของเราหรือออกเงินของเราอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสรุปวันนั้นเนี่ยคุณสามารถใช้ได้นะสามร้อยบาทเลยอันนี้คือคุ้มที่สุดแล้วส่วนใครจะจ่ายเงินเรามากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายนะครับท่านจะต้องบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายนะโครงการนี้นะครับเฟสที่สองก็คือ สามพันห้าร้อย บาทตลอดโครงการตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ถึงสามสิบเอ็ดมีนาหกสี่ให้ได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเฟสที่สองเนาะคุณสมบัตินะครับซึ่งอยากจะย้ำให้ท่านได้เห็นภาพอีกทีหนึ่งนะต้องมีสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไป หลายท่านก็มีคำถามว่าเอ๊ะอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยซึ่งมันเริ่มใช้คือมกราอันนี้ต้องบอกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นครับผมวันที่สิบหก ธันวาคมถ้าใครครบรอบสิบแปดปีในวันที่สิบหกธันวาคมก็ถือว่าโชคดีท่านก็สามารถที่จะลงได้นะครับไม่ได้ไปนับวันที่หนึ่งมกราเนาะอันนี้ให้เข้าใจตรงกันและอยากจะแบ่งปันให้รับทราบนะครับถึงน้องๆแล้วกันเนาะที่ใกล้เคียงกับสิบเจ็ด สิบแปดอะไรอย่างนี้นะครับผมที่จะได้เข้าใจเช็ควันและเดือนที่ท่านเกิดด้วยนะอันนี้ก็จะได้ไม่เขาเรียกว่าเสียเวลานะครับถ้ามันตรงก็สามารถที่จะดำเนินการอะไรครับลงทะเบียนได้นี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้สำคัญ นะครับ ข้อที่สาม ไม่ใช่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันแยกออกจากกันนะนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ ผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรกและระยะที่สองจะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญอีกตัวหนึ่งหลายท่านก็ถามมาเรื่องของเบอร์มือถือนะครับ อันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเบอร์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งคน ที่จะใช้ในเรื่องของการลงทะเบียนควบคู่กัน เพราะว่าหลังจากเรามีคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องไปดูที่เบอร์มือถือด้วย หลายท่านก็ถามอีกว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้เบอร์ของคนอื่น ซึ่งเบอร์นั้นเนี่ยเราไม่ได้ลงทะเบียนเป็นชื่อเรา แต่เป็นเบอร์ของคนอื่นได้หรือไม่ อันนี้ขออนุญาตตอบแบบกลางๆแล้วกันเนาะนะครับ โดยปกติถ้าเอาแบบตามข้อมูลการตรวจสอบเนื่องจากอะไรครับ เบอร์มือถือของท่านเวลาท่านซื้อแล้วก็ลงทะเบียนเนี่ยมันจะผูกไปด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ยมีการตรวจสอบหรือตรวจพบ ยังไงมันอาจจะทำให้อะไรครับ ถึงแม้ว่าท่านอาจจะได้สิทธิ์ตอนแรก ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ในเวลาต่อไปได้ เนื่องจากมันตรวจสอบว่าเบอร์นี้มันไม่ใช่เป็นเบอร์อะไรครับ เบอร์ของท่าน มันเป็นเบอร์ของคนที่ลงทะเบียนของคนอื่น อันนี้เป็นต้นเนาะ อันนี้แบบกลางๆแล้วกันนะ แต่ก็ไม่ได้มั่นใจนะครับว่าเป็นอย่างไรแท้ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรหรือเปล่า เป็นสิ่งที่มองด้วยเหตุด้วยผลตามที่นะครับวิเคราะห์เนาะนะฮะ ส่วนใครที่บอกว่าเอาละนะ ถ้าอย่างนั้นอยากจะลองลงดูก่อน ก็ ก็ไม่ได้ห้ามอะไรท่านสามารถลองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าการสรุปแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันนะ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะให้กับทุกท่านได้เข้าใจตรงกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ แล้วก็มีคำถามจากสมาชิกช่องของเราเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ หากโดนตัดสิทธิ์จากคนละครึ่งรอบแรก สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองได้หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นจากกระทรวงการคลังก็ตอบชัดเจนเหมือนกันนะฮะว่านะครับยืนยันเรียบร้อยนะครับว่าผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งรอบแรก สามารถลงทะเบียนนะครับคนละครึ่งเฟสสองได้ครับผมในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มาอัปเดตให้กับท่านได้มั่นใจ และก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับสิทธิ์นะ ห้าล้านสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ไม่น้อยนะ ใครที่ใช้ในเฟสหนึ่งก็รับทราบดีว่าเฮ้ย สามพัน ก็เยอะอยู่นะครับ แต่แค่มีน้อยๆนิดนึงนะ คนที่ได้รับในเฟสหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายท่านก็อาจจะเงินยังเหลืออยู่ หลายท่านอาจจะหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มอีก ห้าร้อย ก็ยังบอกว่าโอ้มันน้อยไปเห็นไหมฮะ นี่คือเป็นสิ่งที่นะครับเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้อัปเดตข้อมูลกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ โดยติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และที่สำคัญนะท่านอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราครับ วันนี้ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ